สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ตกนะครับ น่าจะเกือบทั้งวันเลยนะครับ สรุปว่าทำครัวใหม่หรือว่าทำบ้านใหม่ครับ พี่ๆดู อันนี้ยาวมาถึง ยาวมาถึงอ่า ข้างในบ้านเลยครับนี่ เหลือบ้านไว้แค่สองล็อก อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งของบ้านแล้วครับ น่า นี่ช่างทำใหม่หมดเลย นะครับ โอ้โห อันนี้มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ก็ ประมาณนี้ครับพี่พี่ นี่กำลัง ก่อ ก่อ ด้านข้างนะครับ ด้านบนก็หลังคาเรียบร้อยเหลือตีฝ้านะครับ แล้วก็มาอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับ แล้วก็ อ่า วางอิฐขึ้นหมดเลยครับ ในข้างในจะเป็นห้อง พี่ซูชินะครับ นี่นะครับพี่ๆ เด็กๆก็จะอยู่ข้างใน คือทุบหมดเลย เหมือนทำใหม่เลยครับ นี่ในครัวครับ ครัวก็จะกว้างนะครับ กว้างมากๆ เราก็จะได้ ครัวใหม่แล้ว อันนี้ห้องนอนก็ ห้องนอนนี่ก็ได้ ก็ได้ปิดไว้นะครับ เข้าห้องยังไม่ได้เลย ส่วนสิ่งของ ที่มัน เกิน ถ้ามันรกเราก็จะเอาไปไว้ที่นา เพราะว่าผมสั่งพวกโต๊ะกินข้าวก็สั่งเข้ามาใหม่ แก๊สไมโครเวฟอะไรแบบ คือสั่งมาใหม่เกือบหมดแล้วครับพี่ๆ นี่จะเป็นตู้แช่ปลาหมึก ตู้แช่ปลาหมึกอันนี้ซื้อมาก็ โอ้แพงอยู่นะสมัยก่อน นี่ยังไม่ได้ใช้เลยครับ ใช้ใช้ไม่กี่ครั้งอะ แล้วก็ไม่ได้ใช้นานหลายปีมาก ซื้อมาไว้ แช่ปลาหมึก คือไม่ได้ซื้อพี่ๆ อันนี้ต้องใช้คำว่าผ่อนนะครับ สมัยแต่ก่อนคือ ในสถานการณ์โควิดเราล้มลุกคลุกคลานมาก อันนี้ผ่อนแต่ก็ผ่อน ผ่อนประมาณ สี่ห้า เดือนก็หมดนะครับ ตอนนี้เป็นตู้แช่เราผ่อนเราเอามาแช่ปลาหมึกตอนที่ อ่าเราขายปลาหมึกนะครับ นี่ ขายปลาหมึก ยังตามจริงมันใหม่นะพี่ๆ เนี่ย สภาพแบบกิ๊บเลยครับ สภาพกิ๊บมาก แต่ว่าสีมัน สีมันยังไม่ขัดนะครับ อืม อาจจะรกหน่อยนะครับพี่ๆ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ ฝนตก ฝนตกปรอยๆ อากาศดีมาก สรุปว่า ทำครัวใหม่หรือสร้างบ้านใหม่ งงมากแม่ <laughs> ข้างในพี่ๆดูเด็กมันอยู่ ดูเด็กอยู่นะ ไอ้อินดาสวัสดีค่ะ เอา <laughs> ประชามานี่สวัสดีครับหน่อย <laughs> สวัสดีครับงามสวัสดีดีๆสวัสดีครับ เออ <laughs> อยู่แบบนี้พี่ๆดู สภาพครับ <laughs> มัน <laughs> คือตอนแรกกะว่าจะทำแต่ครัว ทีนี้คือ อันนี้คือไม่ต่างจากทำใหม่แล้วนะพี่พี่ ตัวนี้คือยกขึ้นเปลี่ยนหลังคาใหม่ ตีฝ้าเรียบขึ้นไป ใส่หลอดไฟใหม่นี่เป็นหลังใหม่เลยครับ จริงๆ เออ ทาสีใหม่ เออ เท่ากับ อ่าเอาตรงพี่ๆเนี่ย คือไม่ได้ทำใหม่เฉพาะช่วงเนี้ย นอกนั้นคือทำใหม่หมดเลย <laughs> หรือว่าเราจะทุบตรงนี้อีก นี่ถ้าทุบตรงนี้ไม่รู้จะไปอยู่ไหน <laughs> แล้วก็ลาดหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านใหม่ได้เลยนะพี่ๆนี่ ลาด ลาด อ่า อะไรนะ หินอ่อนนะ เออ เนี่ย <laughs> เป็นบ้านหลังใหม่เลยแต่ว่า เรายังจะไม่ทำตรงนี้เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าบูมก็อยากจะ เผื่อเราจะเปิดร้านเปิดอะไรอยู่แบบหน้าบ้านเนาะ เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นทางไปมุกดาหาร ระหว่างมุกดาหารมายโสธร รถสิบล้อเนี่ยเขาก็จะขี่ผ่านตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นทางลัดนะครับ เปิดร้านลาบร้านอะไรก็ว่ากันไปเนาะในอนาคตนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องทำร้านออนไลน์ให้มันดีที่สุดก่อนเนาะ อืม ก็สรุปว่าน่าจะทำบ้านใหม่นะครับ ตรงนี้ <laughs> เรียกได้ว่าทำบ้านใหม่ <laughs> โอเคพี่ๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ